วันนี้มาตัดกล้วยหักมุกไปทอดนะครับ กล้วยบรรดากล้วยนะทุกชนิดนะครับ มีกล้วยหักมุกอย่างเดียวนะที่ต้นแข็งแรงนะครับไม่ค่อยหักนะดูนะ แล้วก็ ปล่อยทิ้งทิ้งขว้างๆได้นะครับ แค่ให้น้ำนิดๆหน่อยๆก็ได้เครือแล้ว เนี่ยเดี๋ยวตัดซะเลยมันขวางทาง ต้องดู อ้าว <laughs> อันนี้ไม่ค่อยแก่เท่าไหร่แต่มันขวางนะฮะก็ต้องตัด เพราะว่าอันนี้เป็นทาง อันนี้แก่นะครับนี่นะครับ แก่จริงๆ แก่เหมือนคนตัดนะ โอ้ย โอ้สุกแถบเลยเนี่ย แล้วปล่อยทิ้งขว้างนะครับไม่ต้อง ให้น้ำเท่าไหร่เลย ได้หมดนะครับ เอาตูดออกอีก โอ้ยแล้วก็ไม่ต้องถนอมผิวเท่าไหร่นะเดี๋ยวก็ไปทอดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูเดี๋ยวตรงนี้แก่น่าจะแก่อยู่นะ อย่างนี้ยังไม่เอา อันนี้อยู่ชายน้ำ นะฮะนี่ต้องเอาแล้ว อันนี้ต้องเอาแล้ว นี่ฮะเป็นกล้วยที่ ยากนะครับที่ลมมาที่จะหักนะครับ แต่เราต้อง ดูว่าตลาดต้องการหรือเปล่า ถ้าใครไปปลูก อยู่เขตไหน ไกลค่าน้ำมันวิ่งไปขายให้เขานี่คุ้มไหมนะครับแต่ที่กำแพงเพชรนะครับ จุดที่เขาใช้ทอดกันเยอะนะครับ โดยเฉพาะของฝากตลาดมอกล้วยไข่นะครับเขาต้องการทุกวัน เนี่ย ถึงราคามันจะไม่ดีเหมือนกล้วยไข่นะครับแต่ มันได้แน่นอนครับได้แน่นอนนะครับ ทิ้งๆของขว้างได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะ เลาะไปเรื่อยๆผมจะเลาะไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทางรอบสวน มีรอบสวนเลย เดี๋ยวไปดูผลงานข้างหน้า ครับผมบอกแล้วนะครับว่าปลูกกล้วยหักมุกไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งเราต้อง หมั่นดูนะครับหัวปีนะครับที่มันสุดแล้วเราก็ตัดเพื่อให้ เครือมันแก่อั้นนะครับ เนี่ย อย่างนี้ก็ต้องตัดหัวปีทิ้งได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เนี่ย อย่างนี้ตัดทิ้งได้เลย อันนี้เป็นกล้วยที่ ไม่ใช่ตอแรกนะ ถ้าตอแรกจะเครือใหญ่มากนะครับ นี่ไม่รู้ตอเท่าไหร่แล้ว หลายตอมากเลย ครับ ก็ได้เรื่อยๆนะ ถือว่านะครับ ไม่ต้องลงทุนปุ๋ยเป๋ยอะไรนี่ไม่ต้องเยอะแยะนะครับ เพราะว่าได้ตลอดนะ ดูเนี่ย เดี๋ยวติดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวไปข้างหน้าอีกนะครับ เดี๋ยวเข้าเลยร่องโน่นอีก นะครับ